3 แต้มในบ้านเรา
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเหมือนเราเล่นในบ้านมา2นัดเสมอหมดเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่าเราปลดล็อกได้3แต้มในแมตช์นี้อะไรเงี้ยก็ทุกคนก็เหมือนแบบปลดล็อกในตัวเองด้วยแล้วก็โค้ชด้วยอะไรเงี้ย
อะฮะ อะฮะ ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับผม
อะฮะเราปิดเลกแรกไปแล้วก็ถือว่าโอเคไหมครับเลกแรกโดยรวม
ก็ โดยรวมก็ถามว่า ถ้าในตารางคะแนนผมว่ามันก็ไม่โอเคครับแต่ว่าตอนแรกๆเราเหมือนเสียแต้มไปเยอะมากอะไรเงี้ยก็ตอนนี้เราก็เพิ่งเริ่มที่จะแบบสามารถทำแต้มขึ้นมาได้
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็ตอนนี้ก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็พยายามทำลำดับให้มันดีขึ้นในเลก2เงี้ยครับ
อือฮึ
ก็ถือว่าเลกแรกก็จบแล้วก็ถือว่าพอใจใน หน่อยหนึ่งครับแต่ก็ไม่พอใจ
อืม
ในตารางคะแนนที่มันอยู่แบบไม่ได้อยู่ในหัวตารางมากกว่า
อือฮึตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คืออย่างบางทีนักเตะเจ็บด้วยแบนด้วยหลายคนอย่างเงี้ยเรากระทบกันไหมครับนักเตะ
ก็ถามว่ามันก็มีบ้างนะผมว่าเพราะว่า เหมือนตอนแรกๆเราผู้เล่นเราตอนที่ยังไม่เจ็บมันก็เริ่มที่จะดีขึ้นแต่พอเจ็บมันก็เหมือนแบบว่าต้องใช้ดาวรุ่งบางคนที่ไม่เคยเล่นเลยอะไรเงี้ย
อะฮะ ครับ
มันก็อาจจะมีแบบ ในบางแมตช์ที่ประสบการณ์ด้วยที่แบบเขาไม่ค่อยได้ลงอะไรเงี้ยอาจจะตื่นสนามหรือว่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยก็มันก็มีผลเพราะว่า
อืม
ก็อย่างที่บอกก็เหมือนแบบมันเจ็บตัวหลักๆมันเจ็บเยอะใช่ครับพี่มันก็เลยมีผล
อือฮึใช่
ครับ
แต่ก็ทุกคนก็ที่ลงไปทำหน้าที่แทนก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ
ก็ใช่ครับทุกคนก็ดูจากที่ผ่านมาก็ถือว่าดีครับเพราะว่าน้องๆทุกคนเหมือนมุ่งมั่นแล้วก็เหมือนพยายามแบบ อยากจะเล่นอะไรเงี้ยช่วยทีมก็ถือว่าดีดีครับ
อือฮึ ครับแล้วก็แฟนบอลครับเพราะว่าอยู่กันมาตลอดเลยตั้งแต่ นัดแรกมาเลย
ก็ขอบคุณแฟนบอลครับจบเลกแรกแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนแบบเล่นในบ้านก็เหมือนแบบเข้ามาเชียร์กันมากกว่าเก่าอะไรเงี้ย
ครับอืมใช่
ก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้เลก2ก็เข้ามาเชียร์กันเยอะๆอย่างงี้เป็นกำลังใจให้พวกผมผมก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็พยายามทำผลงานของทีมให้มันดีขึ้นเราก็จะพยายามซ้อมให้หนักแล้วก็พยายาม ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีขึ้น
ขอบคุณ